รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีครับพบกับรายการ ไลค์ไทยแลนด์ทุกเช้าวันเสาร์เวลาดี 7 โมงตรงแบบนี้ค่ะ
ไทยแลนด์ เวลาดี7 โมงตรงแบบนี้ค่ะ เป็นไงปาร์คร้อนๆแบบนี้ ต้องพูดถึงเครื่องดื่มอย่างหนึ่งชาเขียวปาร์คชอบกินชาเขียวไหม
ชาเขียวชอบมากนะพี่ดีบอกโอ้แบบต้องดื่มทุกวัน
ขนาดนั้นเลยและรู้ไหมว่า
ขาดมันไม่ได้
ชาเขียวทำมาจากอะไร
ก็ยอดชาครับพี่ทิพย์ยอดชายอดชาชามาชาชาชอบกินชา
ใช่แล้วปาร์คทำมาจากยอดชา งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะพี่จะพาไปบุกตะลุยโรงงานทำชาเขียวเลย
ดูชาเสร็จแล้วเราจะไปดูคาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดฝันหยุดฝัน
ทำไมอ่ะ
ที่ไทยเนี่ยเขาก็มีโรงงานทำชาเขียวเหมือนกันปาร์ค
เหมือนแบบครับเนี่ย
ไม่ได้มืนที่นี่เนี่ยเขามีตันแลนด์เมืองไทยของเรานี่แหละตันแลนด์รู้จักเปล่า
โอ้ปาแลนโอ้ใช่ใช่พออยากไปแล้วพี่ทิพย์อยากดับกระหายแล้ว
แบบหายคลายร้อนงั้นเราไปกันเลยค่ะ
รีบไปกันเถอะ ถูกต้องครับ ไปเลยครับ
ปาร์ครอก่อน อ้าว น้องปาร์คหายไปไหนแล้วคะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังเดินตามมาด้วยกันอยู่เลยค่ะเอ้ย
จ้าเอ๋
นี่ ฉันก็หาเธออยู่ไปเราไปข้างในกันดีกว่าไปลงทะเบียนกัน
ค่ะอันนี้เป็นโบชัวนะคะค่ะด้านในจะ
ค่ะ
จำได้
เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับที่นี่นะคะ
สงสาร
ถ้าเปิดไปด้านในนะคะศูนย์การเรียนรู้ตะแลนของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 โซนด้วยกันนะคะ
แล้วต้องปั๊มแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ละจุดจะมีตัวเป็นสแตมป์นะคะวางอยู่นะคะเริ่มตั้งแต่นี้เลย
อ่า
Welcome Zone Tea Time Tea Tail นะคะสามารถสแตมป์ได้นะถ้าสแตมป์ครบเดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกให้ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะ
ค่ะเดินขึ้นชั้น 2ได้เลยนะคะ
แล้ว อายุยังใหญ่ ยาอยู
ตันข้างหน้าด้วย
่ โอ้ยสวัสดีครับคุณตันแต่ทำไมคุณตันตัวเล็กจัง
พี่ฟิล์มสวัสดีค่ะใช่พี่ฟิล์มใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันแลนด์ในแดนแห่งความสมดุลนะคะสำหรับวันนี้เราจะต้องเดินกันทั้งหมด
ค่ะ
400 เมตรนะคะ ตันแลนด์ก็จะแบ่งออกเป็น 2 โซนหลักตาม stamp map ที่ได้รับมาเลยนะคะ
ค่ะ
โซนที่ 1 มีชื่อว่า Tea of Life ค่ะส่วน
อ่า
โซนที่2เนี่ยชื่อว่าเรียนรู้แบบอิชิตันทั้งหมดแบ่งเป็น 12 โซนนะคะ
โอ้
แล้วก็จะมีตุ๊กตากัปตันนะคะ ให้น้องปาร์คนะคะเข้าไปสแตมป์ตุ๊กตากัปตันแต่ละโซนเนี่ยจะซ่อนอยู่
อ่า
และหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
เย่
<laughs> ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
ดีดีพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง sterilize หรือว่าห้องต้มฆ่าเชื้อนั่นเอง น้ำชาของอิชิตันเนี่ยหลังจากที่ผสมรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามาต้มฆ่าเชื้อค่ะ โดยใช้อุณหภูมิ 135 องศาเพียงแค่ 4 วินาทีเท่านั้น แต่ว่ามันจะฆ่าเชื้อจนหมดเลย และทำให้น้ำชาของอิชิตันเนี่ยเก็บไว้ได้ในขวดนานถึง 1 ปี โดยที่ไม่ต้องใส่สารกันเสียเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ
โอ้ ยหนึ่งปี
ดีมากเลยไม่มีสารกันเสียเนาะ
ใช่ อันนี้ระบบใหม่ที่เราใช้เนี่ยชื่อว่าระบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อนั่นเองค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปที่ห้องต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปที่โซนแรกกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีตุ๊กตากัปตันถึง 1,111 ตัวเลยทีเดียวนะคะ
มากเลยค่ะ
ใช่มีหลากหลายสีสันเลยเป็นกองทัพคุณตันที่ออกมาต้อนรับ visitor ทุกคนที่เข้าชมที่ตันแลนด์นะคะ
นี่ถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นนะคะก็จะได้กลิ่นของกลิ่นชาด้วยอะหอมมากๆเลย
สงสัยคุณตันโดนไฟฉายย่อส่วนชัวร์เลยเนี่ยตัวเล็กมากเลย
นั่นโดเรมอนหรือเปล่า
ช่างเถอะ ไปต่อ
สำหรับ
เพลงญี่ปุ่นอยู่
เหตุผลที่มีตุ๊กตาทั้งหมด 1,111 ตัวเนี่ยเกิดมาจากการคำว่าอิชิในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่า 1 ค่ะ นอกจากคำว่าอิชิจะแปลว่า 1 แล้วเนี่ยวันที่คุณตันเปิดโรงงานคือวันที่ 11 เดือน 11 ปี
อ๋อ
2011 แล้วบ้านเลขที่แห่งนี้คือบ้านเลขที่
โอ้
111/1 ค่ะ ทุกอย่างคือเลข 1 หมดเลย
สุดยอดเลย
1 ในที่นี้คุณตันบอกว่าหมายถึงการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวค่ะระหว่างผู้บริหารลูกค้าแล้วก็พนักงานนั่นเอง
อ๋อ
โอเค นี่ก็จะเราผ่านไปแล้วโซนที่ 1 เราจะไป
ตามพี่ทิพย์
โซนที่ 2 กันนะคะ
โอเค
วันนี้ว่าขอทำให้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนั้น
อิชิตัน
หนึ่งสองสาม เดินไปแล้ว
เชิญค่ะเชิญเข้าสู่ห้อง
โอ
Tea Tale นะคะ
้
Tea Tale เราจะมองผ่านหยดน้ำกาลเวลามาดูเครื่องดื่มในประเทศไทย เริ่มต้นจากการเป็นดื่มน้ำอัดลมนะคะ พอถึงยุคที่คนเนี่ยรักสุขภาพมากขึ้นก็เลย เริ่มที่จะหาเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ แล้วประจวบเหมาะพอดีเลยที่คุณตันเนี่ยเขาเริ่มทำธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น ในร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีชาเขียวให้ดื่มไม่อั้นนะคะ คุณตันก็เลยเริ่มหันมาขายชาเขียว อันนี้จะเป็นขวดแบบแรกเลยนะคะ เทคโนโลยีแรกที่คุณตันใช้เนี่ยชื่อว่า pasteurization นะคะ แต่ว่าขวดแบบนี้เนี่ยสามารถทำให้น้ำชาเนี่ยอยู่ได้นานถึงเพียงแค่ 15 วันเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นขวดแบบนี้ นะคะขวดแบบนี้นะคะก็จะเป็นขวดแบบ hot fill นะคะแต่ว่า hot fill เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้ชาเนี่ยเก็บไว้ได้นานขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ว่า
ในนี้มีน้ำหรือเปล่า
มีค่ะแต่ว่าอันนี้ใช้พลาสติกถึง 26 กรัมต่อ 1 ขวดดังนั้นอิชิตันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขวดแบบใหม่แบบนี้เลยที่ชื่อว่า Coaseptic Technique เป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าใหม่ที่สุดในตอนนี้นะคะลองบีบลองบีบอันไหนบีบง่ายกว่ากันคะ
จับถนัดมือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
จับถนัดมือแล้วก็ใช้พลาสติกเพียงแค่ 17.5 กรัมต่อ 1 ขวดเท่านั้นเอง
รักษาโรคด้วยจับง่ายด้วย
อันนี้คือจะเป็นโรงงานนะคะผลิตชาเขียวของอิชิตันนะคะเริ่มตั้งแต่ใบชาออร์แกนิกของอิชิตันที่ถูกส่งมาจากดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะคะ ส่งมาปุ๊บไปไหนเราเอามาพักที่ห้องพักใบชาก่อนที่ 25 องศานะคะเพื่อที่ทำให้ชาเนี่ยสดอยู่เสมอนะคะก่อนที่จะนำมาต้มนะคะต้มนี่อันนี้จะเป็นหม้อต้มชานะคะใช้น้ำที่สะอาดเทียบเท่ากับน้ำที่ห้องผ่าตัดเลยทีเดียว ร้อนจริงเหรอคะหลังจากต้มเสร็จแล้วก็ค่อยเอาพามา พักไว้นะคะแล้วก็เอาเข้าสู่ถังผสมรสชาตินี่ค่ะมีหลายถังมีหลายรสชาติเลยมีกวนอยู่ด้วยนะคะ
มนุษย์ต่างดาว
อันนี้เหนื่อยไม่กลัวแล้ว
อันนี้ไม่กวนแล้วคนนั้นยังกวนอยู่นะคะพอผสมรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยเข้าถังต้มฆ่าเชื้อด้านนี้นะคะอันนี้จะเป็นถังต้มฆ่าเชื้อ135 องศา 4 วินาทีนะคะแล้วค่อย
ที่พี่ฟิล์มบอกเนาะ 4 วินาทีแล้วก็เปิด
ใช่แล้วค่อยส่งต่อไปเพื่อที่จะบรรจุทางด้านนี้คือกลายเป็นขวดแล้ว
ค่ะ
คุณตันบอกว่าทุกรายละเอียดคือที่มาแห่งสุดยอดชาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคัดเลือกเฉพาะชาที่เป็นพรีเมียมชาเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกนั่นเองดูได้จากดินนะคะดินที่ดีจะต้องมีสัตว์เหล่านี้นะคะที่จะคอยทำให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ใช่
นี่เป็นเพื่อนๆที่ช่วยพรวนดินน่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่ทิพย์
โอเคเพื่อนเราก็ได้
หลังจากที่ดินดีแล้วเนี่ยก็นำมาปลูกชานะคะโดยที่ชิตันจะคัดเลือกเฉพาะ3ยอดอ่อนใบบนเท่านั้นใบอื่นจะไม่นำมาใช้นะคะแล้วก็จะต้องเป็นใบชาที่ไม่มีรอยแตกหักป่นเพราะว่าจะทำให้มีใช่มันจะทำให้ชาเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีสิ่งประโยชน์ของชาอยู่เต็มใบนั่นเองอันนี้จะเป็นชาวเขาจากดอยตุงนะคะเป็นผู้ที่ปลูกชาให้กับอิชิตันนั่นเองการที่คุณตันเนี่ยซื้อชาจากชาวเขาก็ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้มากขึ้นทราบไหมว่าสมัยก่อนชาวเขาปลูกอะไรกันคะ
ฝิ่น
ใช่แต่ว่าตอนนี้เริ่มปลูกฝิ่นแล้วหันมาปลูกชามากขึ้นเพราะว่ามีคนซื้อนั่นเอง
ดีมากๆเลยค่ะ
โซนนี้ทั้งโซนนะคะก็จะชื่อว่าวิถีตันนะคะพูดถึงเรื่องราวของคุณตันนะคะไม่ว่าจะเป็นมูลที่ตันปานที่คุณตันสร้างขึ้นเพื่อจะสนับสนุนเรื่องของการศึกษาและก็สิ่งแวดล้อมในระหว่างที่เดินเนี่ยก็ได้ดูเครื่องจักรไว้ด้วยแบบนี้นะคะ
เยอะมาก
ตอนนี้กำลังผลิตเย็นๆกับน้ำผึ้งผสมมะนาวอยู่นะคะก็เครื่องจักรเนี่ยเราก็สามารถเดินเครื่องต่อเนื่องเลย120 ชั่วโมงนะคะแล้วค่อยหยุดพอหยุดแล้วก็ล้างรายการผลิตแล้วก็ผลิตต่ออีก120 ชั่วโมง บรรจุภัณฑ์ของน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งขวดแล้วก็กล่องนะคะซึ่งเดี๋ยวเชิญเลยค่ะซึ่งอิชิตันเนี่ยเราก็มีการนำกล่องเหล่านั้นเนี่ยส่งให้กับโครงการหลังคาเขียวแล้วก็ทำเป็นแบบนี้นะคะเป็นหลังคานั่นเองแล้วก็บริจาคให้กับโครงการหลังคาเขียวเขาก็จะเอาไปให้กับผู้ยากไร้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
2,000 กล่องเนี่ยเป็นหลังคาได้1แผ่นนะคะ ถ้าไม่เป็นหลังคากล่องไม่เป็นหลังคาก็สามารถเป็นเรือเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ได้หมดเลยนะคะหรือว่า
ทำเป็นสังกะสี
ใช่หรือว่าขวดเอามาทำอะไรได้บ้างคะขวด
แชร์
เอามาทำใช่เอามาทำแพเอามาเป็นถุงชูชีพตอนน้ำท่วมนะคะหรือว่าจะเอามาทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อจากขวดพลาสติกขวด10ใบเนี่ยสามารถทำเป็นเสื้อได้1ตัวนะคะ
โอ้ ขออนุญาตสัมผัสนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นขวดจากขวดพลาสเป็นเสื้อจากขวดพลาสติก
อ๋อ
มันนุ่มจัง
ที่เขาเรียกว่าโพลีเอสเตอร์หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่นี่ก็จะเป็นขยะที่จำลองมาเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยผลิตขยะเฉลี่ย 40,000 ตันต่อวันเลยทีเดียว
ผลิตเลยเหรอครับเนี่ยผลิตเลย
เรียกว่าผลิตเลยเพราะว่าขยะ 40,000 ตันต่อวันเลยทีเดียว
เหนื่อยยัง
นิดนึง
นิดนึงไม่เป็นไรนิดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเราไปดื่มชากันก่อนนะคะ
ค่ะ
จะได้ สดชื่นนะคะมีให้เลือกสองรสชาติอยากดื่มรสไหนเลือกได้เลยมีน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะแล้วก็มีเย็นๆด้วย
ชาร์จพลังเลยหน้าแบบนี้ โอเคไหม
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ต้องมีหัวไชโป๊ด้วย
ชื่นใจมากๆเลยค่ะพี่ฟิล์ม วันนี้ก็โชคดีมากๆเลยเนาะน้องปาร์คพี่ฟิล์มคะขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้เราสองคนมีโอกาสดีๆได้มาเรียนรู้ในสถานที่ดีๆแบบนี้เนาะเหมือนตันแลนด์นี่เป็นที่ที่ดีมากๆเลยถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาชมสถานที่ที่นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เข้าชมได้เลยนะคะ เข้าชมฟรีไม่เสียเงินนะคะ ก็เดินทางเข้ามาที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะค่ะ
อืม
เข้ามาที่อำเภออุทัยได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าต้องการแผนที่นะคะ ในการเดินทางก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจตันแลนด์นะคะ พิมพ์คำว่าตันแลนด์ TANLAND ตามด้วยดินแดนแห่งความสมดุลใน Facebook ได้เลยก็จะเจอแผนที่เลยค่ะ
อืม
ได้ยินมาว่าวันนี้ทางตันแลนด์มีรางวัลจะมาฝากท่านผู้ชมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ตอบคำถามถูกนะคะก็จะมีตุ๊กตากัปตันทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีของที่ระลึกจะแจก
อ๋อ
คุณทิพย์กับน้องปาร์คด้วยนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
คนละหนึ่ง
ะ
ครับ
อันนะคะเป็น
ค่ะ
preform เป็นขวดก่อนที่จะเป่าให้ขึ้นเป็นขวดนะคะเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วก็ด้านในก็จะมีเมล็ดพันธุ์กระบะพฤกษ์ค่ะ
น่ารักมากเลย
ให้เอากลับไปปลูกจะได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวในโลกของเรา
โอ้ต้องขอขอบคุณพี่ฟิล์มแล้วก็ตันแลนด์มากๆเลยค่ะและช่วงหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามชมด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ต้องติดตามชมครับ พี่ทิพย์ครับตอนเด็กๆพี่ทิพย์ชอบเล่นของเล่นอะไร
ครับ ตั๊กเคยเห็นกล้องถ่ายรูปเล็กๆไหมที่มีวงล้อกลมๆอยู่ข้างในแล้วเราต้องเอาไปส่องกระแสงพอกดแล้วเป็นภาพก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจะเป็นภาพสัตว์เป็นภาพการ์ตูนอะไรแบบเนี้ยที่ชอบมากๆนั่นเป็นของเล่นที่แบบชอบสุด
ไม่เคยเห็นเลย ไอของเล่นแนวเก๋ๆคลาสสิกเนี้ยป้าอยากเห็นซะแล้ว
แน่นอน
ที่ป้าพูดถึงของเล่นเพราะว่าเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่น
ใช่แล้วน้องปาร์คตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นค่ะพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์นั่นเอง
สุดยอดครับ
ร้านในที่นี้เนี่ยนะหมายถึง แบบเป็นจำนวนเยอะจำนวนมากๆชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ล้านหมื่นแสนพันล้านหนึ่งเลยเดี๋ยว
อันนั้นเยอะไปเป็นจำนวนเขาจะสื่อว่าที่นี่มีของเล่นเยอะมากๆใช่แล้ว
โอ้ มันเยอะมาก เยอะสุดยอดเด้
สุดยอดเลยงั้นเราต้องเข้าไปดูข้างในค่ะว่าจะมีของเล่นเก่าๆแปลกๆแล้วก็คลาสสิกขนาดไหนค่ะไปเลย
โอเค ไปเลย
ตามมาค่ะ พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์เกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของรองศาสตราจารย์เกริกยุ้นพันธ์ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวรรณกรรมสำหรับเด็กที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะและยังเป็นนักวาดภาพประกอบและคนทำหนังสือสำหรับเด็กอีกด้วย มีผลงานหนังสือภาพจำนวนมากมายและเคยได้รับรางวัลนอมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะซึ่งจากรางวัลนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดความคิดอยากสร้างพิพิธภัณฑ์ของเล่น เมื่อก้าวเข้าไปสู่ตัวพิพิธภัณฑ์ด้านในก็จะพบกับสิ่งของจัดแสดงไว้มากมายอาจารย์เกริกได้ใช้เวลาร่วม 20 กว่าปีในการสะสมของเล่นชั้นที่ 1 เป็นการจัดแสดงของเล่นของไทยในยุคเก่าในสมัยสุโขทัย อยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์มีทั้งตุ๊กตาดินเผากระปุกออมสินดินเผาและอีกหลายๆอย่างค่ะ และมีข้าวของเครื่องใช้ของคนไทยยุคโบราณตั้งแต่ 100 ปีย้อนหลังจนถึง 30 ปีที่แล้วมีของเล่นโชว์มากมายและมีการจัดแสดงใส่ตู้โชว์อย่างเป็นระเบียบสวยงามของโบราณที่ชวนชมมีมากมายเช่นเครื่องเงินผ้าพิมพ์โบราณเครื่องรางของขลังเครื่องแก้วอายุหลายร้อยปีปิ่นโตเก่าลายสวยงามงานทองเหลืองวิทยุโบราณสิ่งพิมพ์ยุคแรกของคนไทยหนังสือเก่าเครื่องเรือนโบราณโปสการ์ด จดหมายในยุคแรกเริ่มที่มีการไปรษณีย์ส่วนชั้นที่ 2 ค่ะทุกท่านก็จะได้พบกับโมเดลการ์ตูนขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนเจ้าหนูอะตอมและก็อีกมากมายของเล่นจำนวนมากมายเหล่านี้ถูกจัดแสดงไว้ในตู้กระจกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยมีพวกของเล่นทั้งสมัยเก่าและสมัยใหม่เช่นของเล่นสังกะสีสารพัดรูปแบบมีทั้งหุ่นยนต์สังกะสีที่มีกลไกรถยนต์เรือรถไฟสังกะสีที่มีสีสันสวยงามมีตุ๊กตาเซลลูลอยด์ตุ๊กตาสัตว์ไขลานหลากหลายแบบเลยค่ะและยังมีของเล่นสมัยใหม่ที่เด็กๆน่าจะชื่นชอบให้ดูกันอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็จะมีความสุขกับบรรดาของเล่นสมกับเป็นพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเลยทีเดียวค่ะ
โหสนุกมากเลยพี่ทิพย์
ยัง
สุดยอด
ที่นี่เขาของเยอะมากเลยเนาะ
ถูกต้อง
อืม
โหพี่ทิพย์ครับวันนี้ปั๊ม
ครับ
มีความสุขมากป้าได้เจอแบบของเล่นที่ป้าชื่นชอบอย่างเช่นอุลตร้าแมนอย่างเงี้ยแล้วป้าก็ได้เจอแบบของเก่าๆสวยๆมากมายที่หาแทบจะไม่มีแล้ว
ใช่ นอกจากของที่เราไม่ได้เห็นแล้วเรายังได้ไปตันแลนด์นะได้ไปเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆด้วยที่ตันแลนด์
ถูกต้องครับ ได้ดื่มชา
นี
ถูกต้องค่รับ
คลายร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องครับ
จำได้ไหมที่พี่ฟิล์มฝากตุ๊กตากระปุกคุณตันมา
เอามาเป็นคำถาม
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เรามีคำถามมาฝากคุณผู้ชมด้วย การดื่มชาเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศไหนค่ะ
คือ 1ญี่ปุ่น2จริง3ไทยแลนด์
คุณผู้ชมสามารถส่งคำตอบมาได้ที่อีเมลที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ นั่นก็คือ likethailandtv@gmail.com ค่ะ และเราก็จะเลือกผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านมารับรางวัลกระปุกออมสินคุณตันไปค่ะ
เย่เย่
อย่าลืมร่วมสนุกกับรายการเรานะคะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากร้านชิคตลาดเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ
ไม่ใช่เคยครับเวลาของเราก็หมดลงแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะ พบกันสัปดาห์หน้า เราจะมีอะไรน่าไลฟ์มาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายบายอุนจิลำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำลังไหล
บ๊ายบายค่ะ
สายน้ำลังไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืน